ทุกคนขอหนึ่งองค์พี่รัติการขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะ
ช่วยอุดหนุนปลาอินทรีหนูหน่อยนะคะคนละหนึ่งออเดอร์นะพี่นะขอบพระคุณค่ะบาย
คุณขาปลาอินทรีอร่อยมากนะคะ
อ่า
เด็กๆนั่งกันได้เลยลูกไม่ต้องร้องไห้นะ
เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จก็ขายปลาอีกนิดหนึ่งแล้วจบ
แต่งหน้าอะไรนะอาจารย์
อดคลิป แต่งหน้าเสร็จเนี่ยสไลด์อัดคลิปขายปลา
เออ
นั่งกินข้าวกันลูกไม่ต้องร้องไห้
เด็ก เออเด็กๆไม่ต้องร้องไห้เรื่องโอเคอาจารย์กินกาแฟก่อนนะอย่าพึ่งนะอันนั้นนะ
ทุกคนฝากอุดหนุนปลาอินทรีหน่อยนะจ๊ะเดี๋ยวกินข้าวกินอะไรก่อน ว่าได้แล้วอีกหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะ
ด้านไหนนะ
ได้แล้วอีกหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเอาตะกร้าองก่อน เพราะว่าเดี๋ยวต้องกินข้าว ทุกคนเข้าไปอุดหนุนปลาอินทรีหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องให้ช่วยเก็บเสื้อผ้าในเสื้อผ้าเยอะมากเลย มาทีก็ซื้อที
เด็กๆเรากินข้าวเสร็จแล้วก็เก็บเสื้อผ้าพี่แพรรี่โยนทิ้งได้เลยนะลูก ไม่ต้องเอาขึ้น
ไอ้นิกมึงก็ไม่ตื่นนะมึงก็ขับนะ
รถ
ไอ้นิกนี่ก็หลับลึก
อืมแต่ที่ฉันไม่ถนัด
ไปส่งไปอยู่กับเจ๊จ้อให้หมดพวกนี้ ต้องมาอยู่กับฉันละเบื่อ
อืม
อืม
แต่อยากเอาถุงมือมาใส่แล้วก็เอาออก นี่
เอาให้สวยเท่ากันสองด้านนะ
ได้ค่ะ เราจะสวยแค่ด้านเดียวไม่ได้ค่ะเพราะคนเราจะต้องมีทั้งด้านดีและด้านไม่ดีค่ะ มาค่ะ
พี่หญิงเขาปั่นอยู่นะ
เออเดี๋ยวท็อปดาราจะมาขอสัมภาษณ์
วันนี้เหรอคะ
สองโมงครึ่งพอดีแต่งหน้าเสร็จพอดี
เอ่อข้างล่างเหรออ๋อโอเค สองโมงครึ่งนะโอเคเพราะว่าเราจะต้องออกจากเนี่ยสองโมงครึ่ง ของปอนก็ใช้ย่อยนะคะตรงที่เราไปอ่ะ
เหรอ
ก็เกือบเกือบที่เดิมอ่ะ คอนโดเดิมไหมล่ะ
บอกให้นางส่งโลมาแล้ว ขออ่างเปาหน่อยนะคะซินเจียยุอีซินนี่หัวใช้ปลาแม่อร่อยมากสั่งสี่รอบขอบคุณค่ะสั่งแล้วขอบคุณค่ะอุ้ยเลิศ พี่อุดหนุนปลาอินทรีหนูหน่อยนะคะตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์คนละหนึ่งออเดอร์นะคะ
เอาไปแล้วนะคะอาจารย์
แม่แม่คนไหนใจดีกดสั่งปลาอินทรีหน้าหน้าตะกร้าให้หน่อยนะคะหน้าหน้าโปรไฟล์
ไปแล้วนะคะ หนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะคะกดสั่งซื้อปลาให้หนูหน่อย ขอบคุณสำหรับซองอ่างเปานะคะ
เธอไม่เคย มาไปแล้วนะคะอาจารย์ แต่ว่าก็ไม่
ซื้อแล้วหนึ่งขอบพระคุณค่ะ พี่จ๋าปลาอินทรีอยู่หน้าโปรไฟล์นะคะ ใครอยาก support แพรรี่กดตะกร้าที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะปลาอินทรีแพรรี่นะคะ ชิ้นใหญ่มากนี่สี่ชิ้นแบบนี้
สั่งได้เลยจ้ะ
สี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ กดตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะอุดหนุนหนูหน่อยนะคะสองพันสามร้อยท่านขอบคุณค่ะ สั่งแล้วค่ะอุ้ยขอบพระคุณค่ะ ขอคนละหนึ่งออเดอร์แค่นั้นเองค่ะ พี่จ๋าอยู่หน้าโปรไฟล์เลยนะจ๊ะปลาอินทรีแพรรี่นะจ๊ะปลาอินทรีแพรรี่นะจ๊ะกดตะกร้าได้เลยหน้าโปรไฟล์นะจ๊ะมีโปรสองแพ็คด้วยเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
เอาโปรสองแพ็คเถอะค่ะคุณค่ะคุ้มมาก
ใช่ถูกมากจ้า
ขอบคุณสำหรับชาเขียวนะคะน้องสุดที่รัก
อืมอืมพี่ขาผอมลงไหมอ้วนนะสิคะพี่
โอเคจบรสไม่มีน้ำตาลอีกแล้ว
เหรอ
รสอร่อยแต่อร่อยแต่อร่อย
อย่าไปกินที่มีน้ำตาลเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ้วนค่ะเอาไปเลยนะคะหนึ่งสองสาม
ใช่แล้ว
อย่าไปกินที่มันมีน้ำตาลมากนักเลยนะ
พี่จ๋าช่วยอุดหนุนปลาอินทรีหนูหน่อยนะคะสองพันคนอยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะ
สวัสดีสองพันคนจ้า
นะคะเออเอ็นดูแพรรี่ขอปลาอินทรีสักคนละตะกร้านะคะคนละออเดอร์คนละออเดอร์นะคะคนละแพ็คคนละแพ็คนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ
มองบนนะคะตอนเลขสองสามเอาขึ้นก็ได้ขนาดเมื่อวานไปนั่งวินดูในทีวีหน้ายังสวยฉ่ำเลยไม่หยามองบนนะคะท่านเลิศมากนั่งวินไปทำงานกันนะคะเมื่อวานฉ่ำ
จะสั่งยังไงคะพี่จ๋าอยู่อยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะมีตะกร้านะคะจิ้มเข้าไปที่รูปโปรไฟล์นะคะ
มองบนนะคะท่าน มีตะกร้านะคะหน้าโปรไฟล์ค่ะมีตะกร้าอยู่เนาะเข้าไปที่โปรไฟล์เลยค่ะ
นะคะ กดหน่อยนะคะ
ดิฉันรบกวนนิดนึงนะคะเอาไปได้นะคะอาจารย์ดิฉันรบกวนนิดนึงนะคะ
อร่อยจริงสั่งสองรอบแล้วขอบคุณค่ะ
ห้าหกรอบก็ได้ค่ะ
อยู่ต่างประเทศต้องให้ญาติที่ไทยสั่งให้อย่างเดียวนะคะ
แต่ยังไม่มีบริการส่งต่างประเทศนะคะหรือจะลงทุนมาซื้อก็ได้นะคะแล้วคนมาทีหลังต้องทนต้องฝืนขอบคุณนะคะท่านขอบคุณนะคะต้องบอกวิธีให้ทำใจ
สองพันท่านนะคะฝากอุดหนุนปลาอินทรีหน้าโปรไฟล์นิดนึงนะจ๊ะฝากอุดหนุนปลาอินทรีหน้าโปรไฟล์นิดนึงนะคะ
สวัสดีสองพันท่านจ้า
คนละหนึ่งตะกร้านะคะช่วยหนูหน่อยขอบพระคุณค่ะ
วันเสาร์อย่างนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีวันเสาร์นะคะวันหยุดนะคะทุกคนค่ะหนึ่งพันเก้าร้อยท่านค่ะปลาอินทรีสักคนละหนึ่งตะกร้านะจ๊ะหน้าโปรไฟล์ได้เลยจ้ะ
ใช่ค่ะ นะคะ
หน้าโปรไฟล์ได้เลย
ลองเอาไปลองกินนะคะอร่อยค่ะ
ใช่นะจ๊ะ
เมื่อวานพอพูดเราพวกพี่ๆในรายการคืออยากกินกันมาก
ใช่
ชีแบบโอ้ยน้ำลายสอนางจะหารกันอีกจะซื้อ
ผมไม่ได้ขาวค่ะมันเป็นอันนี้รองพื้นปลาอินทรีแดดเดียวนะคะไม่ใช่ปลาเค็มนะคะพี่อยู่หน้าโปรไฟล์เลยค่ะขอหนึ่งตะกร้านะคะขอบคุณค่ะ
มัน
อุดหนุนกันเนาะหน้าโปรไฟล์เลยจ้ะ
มองบนนะคะ
อุดหนุนกันนะ
วันระเบิกเนตรก่อน มองบนอาจารย์เราขอเบิกเนตรก่อนนะคะ ให้ตากลมโตก่อน
ใครใจดีช่วยกดปลายอินซีหน้าโปรไฟล์ให้หนูสักคนละหนึ่งออเดอร์นะคะขอบคุณค่ะ
อะไร
ขอจอเข้าใจให้ได้นะคะ
ถึงไม่ลืมเธอ ใจใจฉันเสมอ ใจ สักเท่าไร เพดานนะคะอาจารย์หนึ่งสองสาม แค่นี้ เศร้า ใจใจ